โอ้ยเย่เสร็จแล้วครับ สบายดีพี่น้อง
ไปไหน
<laughs> เราเรามาหาไอตัวที่แจ้งตำรวจจับเมื่อคืนไอ้ตัวนี้แหละ
เรานี่แหละบอกแล้วว่าอย่ามาญาติงานเราเป็นไงล่ะ
โอ้ เจเบียร์มาเกี่ยวไก่ซับเลยจับเลยแจ้งตำรวจจับพี่น้อง
อ้าวเป็นไงล่ะถูก
เออเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับเรา
อะ
เปิดเมืองไหนเนี่ย
โอ้ยลบทีมแล้ว เออ
รถทิ้งเรา
โมเมนต์โมเมนต์ ง่ายๆผมคนแจ้งตำรวจมาเสร็จเรียบร้อยแมนแท้ๆนี่โอ้นี่ทีมงานทีมงานครับ ทีมงานสัปเหร่อแจ้งตำรวจจับครับ
โอ้เดี๋ยว
เอาคือถอยรถแนวนั้นบัดนี้ โอ้จากแนวใดดอกสัปเหร่อ โอเคจะขึ้นหรือเปล่า เสร็จแล้วครับ ฮะ ได้ยัง ฮึ โอ้เฮ็ดใบเจียเขาแตกเนาะ เดี๋ยวรถขนข้าวไปกลับลำอยู่ครับ ไง ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวให้เขารถขึ้นมา โอ้ขออภัยในความเสียงดังครับ เอาถอยมาแม่จัน เร่งในเครื่องนะโอ้ เออเออเอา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  เอาเอาเอา โอ้เร่งเครื่องครับ เดินเบาครับ ปั๊มแรงปั๊มแรง เปิดฝาหม้อน้ำเกี่ยวเลยครับดูนี่ โอ้เดือดออกฝา มันฟุ้งออกดูคุณ เดี๋ยวมันร้อนนี่ครับเปิดฝาหม้อน้ำเลย เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าย้ายไปไหนครับ เออให้มันต่ำโก้ตานซะ บ้านเราสั่งลูกน้องมาเกี่ยวข้าวใกล้สัปเหร่อทีเดียว งานงอกเลยพี่น้องขึ้น นับบ่ได้มองจากเกียร์
มันหัวเด้
มันหัว
ได้สิได้จ้างไปยังงานเด้อ เท่น้ำใส่มานาตลอด
เทน้ำนั่งอยู่ตาเทตลอด
<laughs> มื้อนี้บ่มีคนเกี่ยวไก่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าเกี่ยวไก่
เขาเขาเขาสิมาแล้ว
ถ้า ถ้าถ้าเกี่ยวไก่แจ้งจับอย่างเดียว <laughs>
ขอหามาตัดราคาแล้ว
เออ <laughs> โอ้อย่าว่า เล่น เล่นกับไผก็เล่นได้ครับเล่นกับสัปเหร่อบ่ได้เลยครับพี่น้อง เออ อ๋อซี่เขาบ่ออก เป็นหยัง
อ่าเปิดดาวกันเข้า บ่มันติดหยังวะ
นั่นบ่
บ่หมุนเลยนี่
ไปพันไม่อยู่ไส
บ่ไปขั้นเก่าไปขั้นไม่เดี๋ยวมาเอาหมด
โอ้ยนี่มันปีน
เดี๋ยวมันปีนให้หลังอยู่เลย โอ้ยตัวนี้มันปีนก็ เนี่ยตัวนี้
โอ้
เดี๋ยวพัน เดี๋ยวพันตัวพี่
มันบ่หมุนเนาะ
ที่หมุนดิ
เออ
พลิกเหรอ
พากันยืนเบิ่งแต่ทั้งหนาวเบิ่งทั้งหลัง้
โอ ยสู่สร้างตะเข้าอะไรดอก
อาจา รย์
ไอ้ยอนมันบ่หมุน
คือมัน
เอาออกก่อนบ่
เก่งแรงเก่ง
บ่บ่ต้องเอาออกพลิกมาเลยไหม
มันจากสองอันไปพวกสองตัว ทำกันต่อกัน
กัดกระจ่ออยู่พี่กันเท่า
เมื่อกี้แกล้งน้องใช่ไหมเมื่อกี้แกล้งน้องเหรอเดี๋ยวจะซุกลงที่ตมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาคนลงตุ่มวันนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเอาลงตุ่มนะวันนี้นะ
มาอ่านมาแกล้งเราเดี๋ยวเราสั่งสัปเหร่อ
เออมันมาเลยมันบ่มา
อุ้ย
เผาเลยนะ
ห่วยอย่าว่า
ใครมาแกล้งเราเราสั่งสัปเหร่อเผาอย่างเดียวเลย
หมุนเดินบ่ได้มันหมุนบ่ได้
โอ
อีโมโหจะคุ้ม
้
อีหูจะคุ้มอีมูหูจะคุ้มมาซะ
เออ เออ เขาถ่ายกันว่าห่มสัปเหร่อมือเสาโพงเลย โอ้ของเขาดีด้วยนะยังไงเนาะ
โอ้ดีเลยเนาะของก็ดี
เออ โอ้
ดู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 มันไหล
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ
บอกสัปเหร่อห่มบ่ฮู้จักห่ม
มันบ่ได้ มันมีฝุ่น
ยังไม่
อะไรอะไรคือหม
ไม่รู้จักห่มนี่
บ้านเราเขาเรียกบายบ้านเราเขาไม่ได้เรียกหอม
บายต่างหาก
ใบไปก็หา
ต่างหาก เออบ่เศร้าสู่ไปยังไงบ่ได้
โอ
เฮ้
เออ้
ยมันคนละคนเก้อ
ย
เออคนละ
เออ
แรงมันคนละอันนี้
อย่าง
อืมคนละ
กระดูก
รถมาตั้งแต
เกต
กระดูกคน่ละเบอร์
ปั่นอยู่ที่แรกคุณ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้ย
สูบมันเลยทำเอง
เพิ่งมือสัปเหร่อเศร้าโพงเนาะน้ำร้อนลวกเนาะ โอ้กองก็ดีเติบอยู่ ว่าไปว่าไป ไม่ได้ไม่ได้ นับ ว่าไปว่าไปสายพานอีกเส้นหนึ่งอยู่ไหนหรือ
บอยเอามาเมื่อเช้านี่ก็บ่เอามาเลยถือ
บอกตอนไหน
สายพานอยู่ไหน
ถือสะพานมานำแน่อยู่บ้านคุณ
ไป
บอมันติดดากมัน
ไปเลยเดี๋ยวเขาจะจกดัก
เอามาหลายเลยเฮ้า
ติดดากมันเขาหน่อยหนึง
รอ
เปิดขึ้นหมู่บ้านเด้อ
เอาหน่อยนึงเอาหน่อยนึง
เออเอาตะกุยซะ
นี่จะคุยเจ้า
อืม
ไปเลยเอาสายพานเลยไม่ต้องหน้าบูด
ไม่ต้องไปจริงๆเหรอ
ไป
ไม่ต้องไปเขาเอาสายพานเอ้ยเขาเอากระสอบใส่
ไม่เขาโจกออกหันน้อยนึงแล้วก็เปลี่ยนสายพานสายพานนี่หมุนออก
ใช่เหรอ
เออ
ใช่มั่ว
ไป เนี่ยเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับอีกคนหนึ่งเลยนี่บอกไม่รู้เรื่องนี่
แต่บ้านตัวนี้
อืม
มันขึ้นใช้งานเด้
แต่เวลาน่ะมันคือลูกเตะมันก็บ่ยานเด้อนะ
อ๋อมีลูกเตะ
มันมีลูกเตะ
<laughs>
มาหมดมาจับหมดแล้ว
เรียบร้อยยังงามมาได้งานเลยวะ
มันเป็นยังสี่แหละ
โอ้ ย
ตกใจผม
จับก็เลยย่างกระสอบ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมโอโจด้วย
สามตึ๊บสามตึ๊บเลย
นี่ เดี๋ยวเปิดทั้งทั้งทั้งกันเฮ้ยไปเอาสายพานไอ้แก้ว
เขาไม่ได้ใช้
เฮ้ย โอ้มึงคนขี่ขาดนะครับพี่น้อง <laughs> ขี่ขาดว่าบ่ได้ใส่นะยังไง
ขาดใส่เล็กใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองเดือน
เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลยอันม้วนใส่ขี้ขัน ข้อหาขี้คานครับ
หรือ
เต็มอันเนี้ย
เต็มอันเนี้ย ออกออกออก
จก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  เฮ้ยเองรู้จักจกด้วยนี่ ฮะถ้าบอกว่าโฮมเมงทำไมไม่รู้จักล่ะ
มันคนละยี่ห้อเอ้ยมันคนละอันนี้กัน้
โอ ยแก้ว
มือมือมือเศร้าโพ่งเลย
เออมือสะโพงเลยอ่ะ
ของเขาดีไหมล่ะโถ่
ฮะ
ของเขาดีว่ะ
เอ้ย
เออของสีเกตหรือว่าธรรมดาได้หน่อยยังไงเนาะ
<laughs>
ฮะใช่ไหมของสีเกต
ของอะไรนะ
ของสีสะเกต สีเกตมีของดี
โอ้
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 จับเหลือบ่ต้องไปหาหมอเลยหวานหางจระเข้ก็บ่ต้องเนาะ
จะเป็นจะเป็นกูมักจกคักเนาะมันนี่มันจกคู่มือโลดเว้ย
น่าไปได้จุกไปแล้ว
โอ้ย
สายพานตัวนี้มันยืดหมดแล้ว
อืม
มันใหม่จนเนาะก็ยังเก็บมาใส่อยู่อันที่ดีก็บ่เอามากูละงึด ใช่ว่าให้ดมมาให้เมื่อวาน
หมุนจะหน่อยหมุนหน่อย จับจับจับไหนได้หมด
อืม หมุนแล้ว
โยกโยก
ปิด หมดแบก แบก
เทใส่รถเลยอีหล่ะ
แบก
อ่ะเทใส่รถ
ทำให้มันแข็งแรงหน่อยสิ
เทใส่รถ
ทำให้มันแข็งแรงหน่อยสิ
เรามอบหน้าที่นี้ให้คุณ
โอ้ โอ้ เดินเครื่องเบาครับแต่ข้าวออกเต็มท่อ รอบมันเร็วครับ โอ้ โอ้เสียงดังเหรอวะ ถ้าข้าวมันออกน้อยมันมันจะเสียงดังครับ มันเร็วมากเลย โว้เทเขาปุ๊บจ่ายเงินเลยป่ะไง
อ่ะ
โว้
เบ้าเด้ เอา แบ่งกันคนละหนึ่งคนน้อง
พูดละพูดน้อยเนาะแบ่งแบ่งโว้
เออใจทุกปี
ขอบคุณค่ะ
เออ
ใส่กระเป๋าก่อนเดี๋ยวเสียปลาหลัก
ไปก็คือนะ
เอ๊ะ แบ่งสันแหน่จะเครื่องหนึ่ง
อย่าสิมาแบ่งฉัน แค่ป้านี่แกมดไปเก็บ
แค่ต้องไม่ใจเราเลยแค่ไม่ใจ
<laughs>
แต่ที่ตั้งคือคิดว่ายังลงไม่ได้เงินแล้ว
เออได้เงินแล้วลืมดูแนวละ ไป ไปละบาน ไปอาดลาด
ทั้งหมด
สองพัน สองพันเท่าไหร่ น่าจากไร
สองพันสี่
เออ
น่าจะไร
สี่ไร
ตอนเพิ่นว่าตอนนี้เราจะไรห้าเหรอ
ประมาณหน้าหกไรบ่
จักแล้ว
ลองวัดเบิ่งว่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยววัดให้
อืม เอาเมียนของเรียบร้อย แยกย้าย เอา ทำนี่ละพี่น้องอืม รอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ